กราบสวัสดีและสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวหลั่งพี่น้องบ่าวหลั่งพักเที่ยงตอนบ่ายสามหาก็สิได้กินข้าวหาแต่บ่ได้กินข้าวดอกพี่น้อง นี่บ่าวหลั่งซื้อขนมสองห่อแล้วก็นมหนึ่งบ่าวหลั่งมีหนึ่งมีแนวหนึ่งสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งป๊าดโตนี่ อันนี้คือแบบว่าในหมู่บ้านพี่น้อง แบบบ่อนนั่งหลิ้นบ่อนกินข้าวป๊าดโตงามอีหลีพี่น้องเบิ่งบ้านเพิ่นบ่อนเด็กน้อยนั่งยามแบบว่าปิดทงปิดเทอมนะพี่น้อง อันนี้มันอยู่ในหมู่บ้านบ่าวหลั่งเห็นมันงามดีบ่าวหลั่งบ่เคยเห็นจักเทื่ออยู่บ้านบ่าวหลั่งบ่เคยมีแต่บ่าวหลั่งก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะอืมนี่พู้นมันร่มดีพี่น้องยามนี้มันก็ฮอดยามหนาวแหละงามเดะพี่น้องโอ้ยพู้นอันนี้คือศาลานี่บ่อนเขานั่งเล่นพี่น้องบ่าวหลั่งเห็นมันงามบ่าวหลั่งเลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดอยู่ประเทศไทยมันอุดมสมบูรณ์และงามดีบ่แต่บ้านเพิ่นเนี่ยเขานิยมแบบว่าปลูกต้นไม้เดะพี่น้องเขาบ่ได้แบบว่าเออตัดอันนั้นอันนี้เดะแถวนี้เนี่ยป๊าเบิ่งแหน่อันนี้คือหมู่บ้านคันว่าเบิ่งง่ายง่ายก็สิเกือบส่ำสวนจตุจักรแหล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวหลั่งเคยไปเห็นเทื่อหนึ่งสวนจตุจักร
หลังไปซ้ายนี่นั่งอยู่สวนพี่น้องเอ้ย
งามอีหลีพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่าวอิ๋วสบายดีพี่น้องมันแหน่
สบายดีพี่น้องของปลายมื้อนี้กับพ่อกับเบาอิวคือเก่าพี่น้องเนาะ
แม่นมื้อนี้เรามาพักเที่ยงเนาะมาพักเที่ยง
เอามาพักเที่ยงอยู่สวน
นี่อยู่สวนในหมู่บ้านนี่งามงามบ่าวหลั่งบ่เคยเห็นบ่าวหลั่งถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเป็นจั่งใด
ที่หมู่บ้านตอนนั้น เอ้ยสวนยังสวนป่ายังเนี่ยพวกงานเขาเอิ้นบ้านเฮาก็เอิ้นโอกลางเนาะ
อันนี้แม่นกกอะลางคันว่าบ้านเรานะ
อัน
แต่แต่ทางพี่นี่เพิ่นฮ้องจั่งใดก็บ่รู้คือกัน
ทวีคูณ
อืม
ทวี
แม่นบ่
อืม
อืม
ต้นทวี
งามอีหลีเดะพี่น้องนี่อันนี้คือแบบว่าหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้าน
บ่อนเด็กน้อยลิ้นก็มีพี่น้องเบิ่งบ้านเฮาบ่ได้มีเป็นไผให้ให้พี่น้องแน่
แม่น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 โอ้บ่อนของเด็กน้อยเล่น
เขาเขานั่นน่ะเขานั่นน่ะให้พี่น้องเบิ่งว่าบ้านเพิ่นมีมีบ่อนเด็กน้อยลิ้นมีบ่อนออกกำลังกายว่าง่ายไป
นี่นี่นี่ นี่ ป๊าดโธ่นี่เดี๋ยวบ่าวหลั่งสิพาย่างไปให้เบิ่งพี่น้อง
บ้านเฮาบ่ได้มีได้ มีแต่บักบี้บ้านเฮาจะบ่ที่หลังมีบักบี้ลิ้นยางบ้านเฮาเว้า
บ้านเราน่ะมันบ่ได้ค่อยอิหยังดอกแต่เห็นแต่ไมสมัยแต่บ่าวหลั่งยังน้อย มีแต่เล่นแกว่งเกิบอันนั้นอันนี้แต่มันบ่ได้มีของเล่นคืออยู่พี้เดะพี่น้องบ้านบ่าวหลั่งบ่เคยมีจักเทื่อบ่าวหลั่งเห็นบ่าวหลั่งมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดอยู่ประเทศไทย แบบว่าของเล่นเด็กน้อยแบบนี้นะแบบสวนเด็กน้อยเล่นจั่งซี้มันก็มีหมดพี่น้องนี่ป๊างามอีหลีตั้งแต่เกิดมาบ่าวหลั่งหาก็เคยเห็นอยู่ประเทศไทยนี่แหละพี่น้องเห็นแบบนี้ก็คิดตั้งแต่ยังเป็นยังเป็นเด็กน้อยจั่งซี้นะคันว่ามีแนวเล่นแบบนี้โอ้ยก็คือสิม่วนดอกบ้านเรา หากแต่อยู่บ้านบ่าวหลั่งนี่มีแต่แบบว่า โอ้ ตั้งแต่สมัยบ่าวหลั่งยังน้อยนี่มีไปเลิกโรงเรียนมาจั่งซี้ บ่าวหลั่งก็มีแต่ไปเกี่ยวข้าวช่วยพ่อแม่เดะ คันว่าช่วงนี้มันแบบว่าช่วงเกี่ยวข้าวเดะ โอ้ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่าวหลั่งบ่ได้กินข้าวมื้อนี้ เพราะว่ากินข้าวตั้งแต่สิบโมง แล้วก็บัดนี้มาบ่ายสามจึงได้กินอีก ซื้อขนมกิน บ่ได้กินข้าว รถก็จอดอยู่หั้นพี่น้องนะ รถจอดอยู่หั้น รถหกล้อ อืม อันนี้งามอีหลีพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่าวหลั่งเห็นมันงาม บ่าวหลั่งก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดอยู่ประเทศไทย มันงามอีหลีคือเขาว่าบ่ คือแบบคนอื่นไปถ่ายอยู่บ่แบบนี้นะ บ่าวหลั่งอยากให้พี่น้องได้เห็น อยากให้พี่น้องเปิดหูเปิดตาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดอยู่ประเทศไทยนะ บ่าวหลั่งบอกว่าส่ำไปสวรรค์ ส่ำแบบว่ามาโลกอีกใบหนึ่งพู้นแหละ เพราะว่ามันมีหมดครบหมดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย พู้น ป๊าดโต ชีวิตของบ่าวหลั่งเวลาเลิกงานกินข้าว อันนี้บ่าวหลั่งซื้อตำบักถั่วพี่น้อง แล้วก็ก้นไก่บ่าวหลั่งซื้อมานะ อันนี้ก็งบในประมาณเจ็ดสิบห้าบาทพี่น้องเอ้ย เนี่ยซื้อมื้อหนึ่งยามมื้อแลงยามเลิกงานนั่นแหละ เพราะว่าบ่าวหลั่งยามกลางวันก็บ่ได้ค่อยได้พักผ่อนดอก มีแต่เฮ็ดงาน คันว่าพักผ่อนหลายก็มีแต่แบบช่วงห้าโมง ห้าโมงเลิกงานมาปึ๊บก็คือนอนแล้วเฮ็ดงานตีห้าประมาณนี้พี่น้อง นี่คือห้องบ่าวหลั่งเนี่ย บ่าวหลั่งใช้ชีวิตผู้เดียวเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย นี่คือห้องบ่าวหลั่ง อันนี้บ่าวหลั่งเช่าเดือนละสองพันหนึ่งร้อยบาทพี่น้อง สำหรับแบบว่า เออ พอเป็นแรงบันดาลใจคนมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยว่าเป็นจั่งใด มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยลำบากบ่ มันก็สิลำบากอยู่แหละพี่น้อง มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะ อันนี้คือห้องบ่าวหลั่งพี่น้อง มันก็ห้องบ่ได้ใหญ่ดอก นี่ มันก็มีส่ำนี้เนาะ พอแบบชีวิตผู้เดียวหั้นแหละ อยู่ผู้เดียวมันก็บ่ได้ยากบ่ได้หยังดอกพี่น้อง แบบว่าอยู่ง่ายกินง่ายแบบนี้เราก็อยู่ได้แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่าวหลั่งซื้อมาข้าวเหนียวสิบห้าบาทนี่ อันนี้ก็กินผู้เดียวยามเลิกงานมาพี่น้องเอ้ย ตามชีวิตคนจนหั้นแหละ มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย